ช่วงล็อกซ่าฮากระจาย ตอนหุ่นยนต์ต้นแบบ
หนึ่ง
เออนี่ทำไมวันนี้ร้านเรามันเงียบๆไงก็ไม่รู้อ่ะพี่
ร้านกูร้านเราที่ไหนอะ เน่งเอาอีกแล้วอะทำไมต้องเอามาอยู่ด้วยกันด้วยอะ
โถพี่พูดอย่างนี้ได้ไงผมมีเรื่องฮาๆเพียบเลยพี่รู้ไหมเนี่ย
หาอีกแล้วเหรอ
อันนี้ฮาแน่นอน
เอาสักฮาหนึ่งเอาสักฮาหนึ่งเอาจริงๆนะ
อ่าได้เลยพี่
ชัวร์ๆนะ
วันนี้ฮามากเลย
เอาเลยเอาเลย
เป็นเรื่องผี ผีก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยเป็นยังไงวะ
ก็มีพนักงานห้างสาวเนี่ยกลับบ้านมาดึกๆและบ้านอยู่ซอยเปี่ยวก็เลยไปแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว
ที่นี่แหละที่สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้อะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับด็อกเตอร์ชูเกียรติ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณครับคุณไพฑูรย์
ครับผมเชิญนั่งครับเอ้า แล้วนั่นใครครับเขา
ด็อกเตอร์ชัดชัย
เขา
ดรชัดชัย
เขาจะมาเป่าลูกโป่งแจกเด็กเหรอ
นี่ไม่ใช่โบโซ่ คนละคน
แล้ว
อ่า
คนนู้นน่ะ
คนนู้นก็ด็อกเตอร์จบใหม่นั่นด็อกเตอร์บริบูรณ์จันเรือง
ครับผม
เออ
โอ้เชิญนั่งครับผม
วันนี้นะนัดกันมาสามคนเพราะว่าจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์และวิชาความรู้
ฮะ อ๋อเหรอ
ของผมสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาข้างบนน่ะใช้ได้อย่างเดียวเลยนะแต่ข้างท่อนล่าง มันใส่ชิปใส่อะไรเข้าไปมันก็ยังบังคับไม่ได้
อย่างผมนี่หุ่นผมนี่
เป็นไงครับ
ทั้งตัวมีความเคลื่อนไหวเหมือนคนจริงๆ
ท่านด็อกเตอร์ชูเกียรติ
ชูเกียรติใช่ครับ
ก็สร้างหุ่น
สร้างหุ่น
ท่านด็อกเตอร์บริบูรณ์ก็สร้างหุ่น
สร้างหุ่น
ด็อกเตอร์ชัดชัยก็สร้างหุ่น
สร้างหุ่น
ใช่
แล้วไม่คิดจะสั่งอะไรกันเหรอครับ
เอาไอ้นี่มีไหมปลาช่อนแป๊ะซะมีไหม
ด็อกเตอร์ อ๋อมีครับ
มะระผัดไข่
มีครับ
น่องไก่แช่เหล้า
มีครับ
เกาเหลาหมูตุ๋น
มีครับ
ดีละเอาถั่วทอดมาจานหนึ่ง กินแบบออเดิร์ฟไปก่อน
และ
อ๋อ
แนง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 
ครับ
เอาเครื่องดื่มมาลงเลย
ได้เลยครับนี่
เออเดี๋ยวเขาจะได้ไปทางอื่นกัน
นี
อ่าของผม่น้ำแข็งไม่เตรียมมา
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าอยากได้ความซ่านี่นะครับล็อกความซ่าเข้ากันทุกคอครับผม
เฮ้ยอะไรอ่ะ จริงปะเนี่ย
อ้าวจริงลองเลยครับ
อ๋อ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ต้องให้ซ่าอย่างนี้
ปุ๊เลยอ่ะ
เออ
ไป
แล้วไอ้หุ่นยนต์ที่ว่าเนี่ยครับ
เออ
มันทำงานได้เหมือนคนจริงๆไหมครับ
นี่ผมสร้างมาตัวนี้เหมือนคนมากเลย
จริงไหมเนี่ย
ใช่
ผมอยากจะได้มาไว้ที่ร้านสักตัวหนึ่ง
เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาช่วยทำงาน จะได้ไล่ไอ้นี่ออกวันๆเล่าอะไรให้ฟังก็ไม่รู้
มีเพื่อนเล่านู่นเล่านี่ก็ดีอยู่แล้วนี่
แต่ผมอยากเห็นหุ่นยนต์ไงครับท่านด็อกเตอร์
เอา งั้นเดี๋ยวเอา
นี่ใช่ปัญหา
ของผมมาโชว์ก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวจะบังคับมาเปิดสวิตช์ มาเดินหน้าเดินตรงเข้ามา อืมเออมาแล้ว นี่หุ่นเดิน เดินเดินเฮ้ยเดินไปเดินไป โทษทีโทษทีก็บอกแล้วไงผมอะหุ่นผมมันไม่ได้แต่ช่วงบนช่วงล่างยังใส่ชิปไม่เสร็จปึ๊บผมต้องจับหยุดก่อนปิดเครื่องโอเคเดี๋ยวผมจะหันมา
โอ้โห
ตกใจอะไร
อาดูว่าปืน
นี่กล่องบังคับ
ฮะ
สัญญาณกล่องบังคับ
เครื่องกลปะเนี่ย
อ่ะทีนี้ ยกแขนซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปหมดแล้ว
อ๋อเครื่องไปหมดแล้ว
สมองมันไปหมดแล้ว
อ้าว
เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปสองเก้าหนึ่งสอง อ่าขยับซ้ายขยับซ้ายไปซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้ายโอเคหยุด
เป็นเรื่องแล้วกูเป็นเรื่องแล้วกู
เฮ้ยทำเหมือนคนจริงๆนะมีรอยย่งรอยย่น
เอาต้องให้เหมือนที่ทำอะไรต้องทำให้เหมือน
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง ขาเป็นไง อ่า เฮ้ยคุณจะไปบีบกล่องเล่นดิเดี๋ยวกล่องเสีย
เฮ้ย นี่อะไรนี่อะไรเหรอ
เป็นอะไร โอเคเอาจอดตรงนี้ก่อนนะจอดตรงนี้ก่อนโอเคโอเค
จ้ะ มาดูหุ่นของผมกันบ้าง
เออเอาหุ่นคุณมาดูดิ
อ่ะมา วันนี้ผมพาหุ่นของผมมาแล้วนะ
เฮ้ย
หุ่นของผม
ว้าว
รับ
นี่หุ่นคุณเหรอ
เอ
นี่หุ่นคุณเหรอ
นี่คือหุ่นยนต์ของผมครับคือผมจะต้องบอกว่า ของผมเนี่ยคืองานละเอียดจริงๆนะครับ ทุกส่วนเห็นไหมฮะมันจะเนียนเว้าเลยนะครับผม นะฮะ
โอ้นี่ทำละเอียดมากเลยงานละเอียดมาก
นะครับ
ไหนคุณจับแขนหุ่นของคุณที่แขนมันเป็นผิวๆ
ยกได้อะไรได้ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เออ
ถ้าเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวด็อกเตอร์ปิดปิดเครื่องก่อนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดเครื่องก่อนครับ
ปิดเครื่องเฮ้ยปิดเครื่องก่อน เออ
ดูสิครับงานนี่คือแบบ
งานละเอียดมาก
ทุกอย่างเลยนะฮะ
เฮ้ยทำไมหุ่นขนลุกอะฮะ เฮ้ยหุ่นเหมือนคนจริงขนลุกได้ด้วยอะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเราเนี่ยจะสั่งการโดยใช้กดปุ่มเท่านั้น
เฮ้ยไหนปุ่มตรงไหน
กดปุ่มครับ
แล้วปุ่มแบบนี้เหรอ
เครื่องบังคับ
ไม่ใช่ฮะใช้นิ้วกดปุ่มครับผมแล้ว
ยังไงฮะ
แล้ว
กดปุ่มครับ
ไหนปุ่มสตาร์ทเขาอยู่ตรงไหน
ยังไงปุ่มสตาร์ทยังไงฮะ
ปุ่มสตาร์ทจะอยู่
เฮ้ย
คือผมจะอ้อมไปด้านหลังครับ
อ๋อ
ผมซ่อนปุ่มไว้ตรงด้านหลังครับผม
อ๋อเหรอฮะ
รู้เออ
นะฮะ
เหมือนหุ่นจะระแวงมึงนะเนี่ย
เอ
หุ่นเหมือนไม่ชินกับมึงอะ
เออ
เอ่อ ดูดูแล้วหุ่นมันน่าจะมีการเสียนิดหน่อยขัดข้องนิดหน่อยเดี๋ยวผมขอ ยังไงดีฮะ
สแกนตา
ไปเปลี่ยนชิปนิดนึงไปเปลี่ยนชิป
ชิปไปไหน
อะไรฮะ
ชิปใส่ตรงไหนชิปใส่ตรงไหน
ตรงนี้ครับผม อะไรฮะ ผมจะเปลี่ยนชิปตรงนี้ผมฝังชิปตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่เห็นมีร่องมีอะไรที่คุณใส่ชิปเลย
มีครับผม
การใส่ชิปมันต้องมีร่องคุณดูที่ตรงอื่นหรือเปล่า
อะไรฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ขอบพระคุณครับ
ผมเปลี่ยนชิปเอาของผมไปใส่ของคุณก่อนได้ไหม
เฮ้ย
ลองลองดูนิดนึง ขอโทษนะเอาใส่ โอเคเดี๋ยวผมลองบังคับดูยกมือขวาขึ้น นี่เฮ้ยอ่าเอามือขวาตบไปที่หัวด็อกเตอร์คุณปึ๊บเออตบไปตบเออตบไปเอ
หุ่นตัวนี้มันดื้อ หุ่นตัวนี้มันดื้อฮะ หุ่นมันดื้อไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เชื่อฟังกูแล้วไงหุ่นตัวเนี้ย
ไม่ใช่มันดื้อมึงมัน ไอ้เว แม่ถ้าหุ่นด็อกเตอร์
นี่
เป็นแบบนี้ถึงเวลาแล้วครับ
เอาหุ่นเธอมาเยอะ
ที่ผมจะต้องปล่อยหุ่นผมออกมา
อันเองเอง แกเผื่อไม่มีใครก็
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวไปกิน
และหุ่นของผมครับเป็นหุ่นนักเต้นครับถ้าพร้อม หุ่นกาดอนคอมอนกาดอนนิส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แบบเหมือนไงหุ่นเหมือนเราเล่นอย่าไปเหมือนคนอื่นพี่ไอพี่เห็นไหมล่ะรายการตลกเอ้ยอะไรเอ้ยผมเห็นหลายรายการแล้วทำไมเล่นหุ่นยนต์ก็ต้อง เปลี่ยนมั้งพี่ธรรมดาแบบว่าตัวผมมันเป็นหุ่นแหละแต่ว่าเหมือนมากเหมือนมากอ่ะ
เดี๋ยวนะคุณสวัสดีครับ
จะแบบไหนอ่ะ
ผมทำมาเหมือนคน แต่หุ่นผมเนี่ยต้องคอยป้อนถั่วป้อนอะไรเขาจะคอยพูด อ่า
อ๋อ
อยากรู้อะไรถามผมจะใส่ข้อมูล
อ่า
อ่า
อ่าเอ่อวันที่สิบหกที่จะถึงเนี้ยหวยออกอะไร
หวยออกอะไรมาพูดมา
สี่แปด
ฮะถ้าสี่แปดไม่มี
หกห้า
หกห้าสี่แปดอะไรนะตัวแรกอะไรนะที่อะไร
อ่า อ่า อ่า
โอ้ย เป็นหุ่นซิดและตอนนี้หุ่นผมพร้อมที่จะเต้น
เฮ้ยเฮ้ย
ปุ๊บ
โอ้ยตัวเอเลี่ยน เอ๊ะเอ๊ะ
stop
เอ๊ะ
ค้าง อ๋อลืมไป มันต้องบังคับอีกอย่างหนึ่งมันมีหลายเครื่อง
เอาไหนบังคับอ่ะ บังคับ เฮ้ยนี่เป็นไม้ตียุงเนี่ย
ไปครับ
อันนี้เลยเหรอ เฮ้ย
หุ่น
สะดุ้ง
หุ่น
บอล ไอ้บอลมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
เราเป็นหุ่น
กูถามจริงมึงสนิทกับคนเขียนบทปะเนี่ย ไม่รู้ตัวไหนตัวไหนกูอยู่กับมึงตลอดเลยมึงเป็นไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
วิ
ไอ้บอล
เราเป็นหุ่นเป็นหุ่น
ฮะ
เต้น
เออ น่ารักดีอ่ะ เฮ้ย
ยก
หุ่นของผมก็เต้นได้เหมือนกันครับ
จริงป่ะเอาหุ่นคุณมาเต้นกับหุ่นผม
อ่า
อ๋อ
อ่ะ
ปั๊บเฮ้
อ่ะโอ้
จับไปลูก
เฮ้ยโอ้ระวังนะลูก เฮ้ยหยุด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 ก่อนหยุด
อะไรอ่ะหยุดก่อนสตาร์ท
อ๋อเจอสาวสวยเข้าไปถึงกับเครื่องรวนเลยนะคะพี่แจ๊ดค่ะ
เชิญคุณเข้ามาแคสมาคุย ลองกันดูสักทีงาน